ดีมาก ก่อนการรับประทานก็คือการดีท็อกซ์ลำไส้ อันนี้เห็นด้วยนะคะ จากที่เข้ามาฟังในทุกๆวันเนี่ย จะมีพี่ๆหลายๆคนเนี่ยเข้ามาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการรับประทาน ผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของภูคาวหรือว่าตัวของคอลลาเจนนะคะ ก็ขอให้มีการใช้ตัวไฟเบอร์ไฟเบอรี่อะค่ะไบโอพลัสก่อน อย่างน้อยนะคะ สามถึงห้า วัน แต่ถ้าเกิดจะให้ดีนะคะ ในการล้าง ล้างในครั้งแรกนะคะ อยากจะแนะนำให้ทานไปเป็นหนึ่งอาทิตย์เลย หรือว่าทานไปเป็นเดือนเลยก็จะดี แต่ถ้าเกิดสำหรับบางคนที่ต้องการจะรีบเร่งในการมาใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ อย่างน้อย สามถึงห้า วันหรือหนึ่งอาทิตย์เนี่ย การล้างมูกมันในลำไส้เนี่ยจะได้ประสิทธิภาพดีกว่าที่เราทานในระยะสั้นๆนะคะ เพราะว่า เราเกิดมาเนี่ยเรา แต่ละคนเนี่ยไม่ค่อยได้ ล้างลำไส้ใช่ไหมคะ พอเราเนี่ยไม่ได้การไม่มีการล้างลำไส้ในระยะเวลานานๆเนี่ย การสะสมของตะกอนในลำไส้เนี่ยก็ค่อนข้างหนา การล้าง ล้างแค่วันสองวันเนี่ย ประสิทธิภาพของการ ทำงานเมื่อเรารับประทานพวกอาหารเสริมเข้าไปเนี่ย มันจะเห็นผลได้ช้า อย่างพี่ทวินเนี่ย พี่ทวินเขาเขามีการล้าง มีการชำระล้างของลำไส้เนี่ยดูแลมาค่อนข้างดีใช่ไหมคะ พอพี่ทวินทานอาหารเสริมเข้าไปเนี่ย อ่า ในเรื่องของคอลลาเจนอย่างเงี้ย คอลลาเจนมันก็จะไปทำปฏิกิริยาในเรื่องการออกฤทธิ์เนี่ยได้เต็มที่ผลลัพธ์ถึงเห็นไวนะคะ ก็เลยมีหุ่นที่สวยแล้วก็ผิวพรรณที่ดีอย่างพี่ทวินนะคะ อันนี้เอขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ก็อันเนี้ยก็คือโอเค วันนี้จริงๆแล้วเนี่ย อ่า คุณเอ็ดดี้กับพี่โก้เนี่ยก็ให้เข้ามา อ่า พูดถึงเรื่อง อ่า คอลลาเจนกับกาแฟปี้เป่านะคะ ก็วันนี้ก็จะมาพูดเสริมจริงๆแล้วเนี่ย พี่หมอวันกับพี่ พี่ยาย่าเนี่ยพูดไปค่อนข้างเยอะแล้ว แต่วันนี้เอกก็จะมาขอเสริมนิดๆหน่อยๆนะคะ ในเรื่องของคอลลาเจนแล้วก็กาแฟปี้เป่า เพราะว่าเห็น ในตัวของผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เราเอามาใส่ในตัวของอย่างคอลลาเจนเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพอมาดูแล้วก็ศึกษา จะเห็นว่าคอลลาเจนของเราเนี่ยก็สุดยอดนะคะ เพราะว่าเป็นไต ไต คอลลาเจนไตเปปไทด์นะคะ เพราะว่ามันเป็นส่วนของคอลลาเจนเนี่ยที่มีโมเลกุลค่อนข้างเล็กแล้ว ในเมื่อมันมีโมเลกุลค่อนข้างเล็กเนี่ย การดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันจะค่อนข้างได้ดีและเห็นผลเร็วนะคะ ดังนั้นเนี่ย การที่เราดูแลสุขภาพด้วยคอลลาเจนในทุกๆวันนะคะ คอลลาเจนเนี่ยมันก็จะมีผลดีในการดูแลสุขภาพของเรายังไงบ้างนะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ทานคอลลาเจนหรือว่าไม่ไม่ได้ทานพวกอาหารที่เป็นพวกปลาอย่างเงี้ยนะคะ
ได้เบอร์ใน Google
หรือว่าพวกเนื้อสัตว์
ไปหาเบอร์ได้ใน Google
บางอย่างนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ค่อนข้างได้คอลลาเจนไปดูแลเรื่องผิวผมเล็บ แล้วก็กระดูกอ่อนเนี่ยค่อนข้างน้อย พอพออายุเยอะๆเนี่ยการเสื่อมของร่างกายเนี่ยมันก็ จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งผู้หญิงเรานะคะ เมื่ออายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ย หรือว่า สามสิบ ขึ้นไปเนี่ย การการสร้างคอลลาเจนมันก็จะลดลง มากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งอายุเยอะๆเนี่ยคอลลาเจนก็ เขาเรียกว่าการผลิตจะค่อนข้างน้อย การเสื่อมจะค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยการดูแลสุขภาพของเราโดยรวมเนี่ย การเติมคอลลาเจนเข้าไปเนี่ย ไม่ว่าเราจะอายุน้อย หรือว่าเราอาจจะอายุมาก การเสริมเข้าไปเนี่ยทำให้การ มัน เขาเรียกว่าร่างกายเราก็จะชะลอความเสื่อมได้ค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างตัวเอเองเนี่ยที่ อยู่ใน อยู่กับร้านร้านยาแล้วก็ของบริษัทมาค่อนข้างนาน การดูแลด้วยคอลลาเจนเนี่ยจะจะทำให้เราเนี่ยเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ได้กินนะคะ ได้อย่างชัดเจนชัดเจนเลยนะคะ ในเรื่องริ้วรอย ริ้วรอย แล้วก็ ผิวที่คงสภาพนะคะ เพราะว่า ในผลิตภัณฑ์ของเราอย่างโกรว่าเนี่ย เราใช้ตัว antioxidant เนี่ยนะคะ ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นตัว มีหลายๆตัวนะคะ ที่เราเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แม้กระทั่ง acerola cherry สารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ เปลือกสน เปลือกสนแล้วก็ตัว grape seed นะคะ โคเอนไซม์ คิว เท็น แล้วก็พวก zinc นะคะ สารเหล่านี้นะคะ มันเป็นตัว antioxidant ที่ค่อนข้างดีในเรื่องการดูแลผิวพรรณ เพราะว่าการดูแลผิวพรรณเนี่ย เราไปมุ่งกินแต่ละตัวในปริมาณที่เยอะเนี่ย ถามว่าดีไหม ดี แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยไปทานแต่ละตัวในปริมาณที่เยอะ มันก็จะเกิดการสิ้นเปลืองใช่ไหมคะ แต่ในสูตรของอาโกวาคอลลาเจนเนี่ย ที่เอ็มเข้ามาศึกษาแล้วก็ดูเนี่ย เป็นสูตรที่ โอเค เหมาะสมในการดูแลสุขภาพ เพราะว่าอย่างคอลลาเจนเนี่ยที่เราใส่เข้ามาในหมื่นมิลลิกรัมใช่ไหมคะ ร่างกายก็สามารถดูดซึมได้ แล้วก็ส่วนตัว antioxidant หลายๆตัวเนี่ยที่ใส่เข้ามาเนี่ยเราก็สามารถนำไปใช้ในการดูแลสุขภาพผิวเราได้นะคะ แล้วก็บางตัวเนี่ยมันก็จะไปเสริมเสริมการทำงานเสริมฤทธิ์ในการอ่า ช่วยกันอ่ะหมายถึงว่าสิ่งที่ใส่เข้ามาเนี่ยมันก็จะไปเสริมการทำงานทำให้ตัวของอ่าคอลลาเจนเนี่ยมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการดูแลในดูแลเซลล์ของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ อย่างที่พี่หมอวานเคยพูดไว้นะคะว่าการดูแลคอลลาเจนเนี่ย คอลลาเจนเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ อันนี้เอกก็จะไม่ได้เข้าไปพูดลึกถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความสำคัญในทุกส่วนของร่างกายนะคะ ตั้งแต่กระดูกผิวผมเล็บแล้วก็ เนื้อเยื่อต่างๆนะคะ เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อร่างกายเราเนี่ยขาดคอลลาเจนเนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานของหลายๆอย่างเนี่ยในกระบวนการทำงานของร่างกายเราเนี่ยหยุดลง ดังนั้นเนี่ยการที่เราเสริมคอลลาเจนไปในแต่ละวันเนี่ยก็จะทำให้อ่าร่างกายของเราเนี่ย มีความเสื่อมเนี่ยน้อยลง และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะดีกับสุขภาพของเราก็คือ ทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ ลดภาวะความหมองคล้ำของเซลล์ผิวเราได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อ่าผู้หญิงเราเนี่ยหรือว่าผู้ชายในปัจจุบันเนี่ยเริ่มหันมาดูแลสุขภาพด้วยการรับประทานคอลลาเจนกันมากขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาเราออกนอกบ้านไปหลายๆคนอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยสังเกตว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้เริ่มหันมาดูแลผิวพรรณด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์อ่าเครื่องสำอางหลายๆอย่าง โดยเฉพาะการใช้อ่าครีมกันแดดนะคะ เพื่อป้องกัน ป้องกันผิว แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยอาหารหลายๆอย่างนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเสริมเติมการรับประทานคอลลาเจนเข้าไปในแต่ละวันเนี่ยย่อมส่งผลที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องอ่าการเสื่อมของข้อเข่านะคะ กระดูกอ่อนบริเวณข้อและก็ข้อจอยต่างๆเนี่ยค่ะ คุณสามารถทานคอลลาเจนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยได้ได้เกินวันละสองถึงสองซองเนี่ยคุณสามารถทานได้เลยค่ะ เอแนะนำมันไม่มีผลเสีย เพราะว่า เมื่อเราเกิดการเสื่อมสลายเนี่ยการที่เติมเข้าไปเนี่ย แรกๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นผลได้เร็ว แต่คุณเติมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะค่อยๆฟื้นฟู ไปเติมเต็มในส่วนต่างๆของร่างกายให้เห็นผลดียิ่งขึ้นนะคะ ใจเย็นๆกับการรักษาด้วยอาหารเสริมนะคะ แต่ถ้าคุณป่วยแล้วมารักษาเนี่ย เราจะเห็นผลค่อนข้างยาก เพราะว่าอาการป่วยเนี่ยมันเกิดการบาดเจ็บไปแล้ว เราจะมาใช้อาหารเสริมที่หลังเนี่ย เวลาเนี่ยมันต้องระยะเวลาในการรักษามันจะค่อนข้างนาน ดังนั้น ถ้าเรายังไม่ได้เจ็บป่วย ก็ ขอแนะนำนะคะ ให้เริ่มมาใช้ ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนเนี่ยในการดูแล ตัวบริเวณข้อต่อ ได้เลยนะคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายเยอะวิ่งวิ่งเยอะมีน้ำหนักเยอะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง อ่าสุขภาพในเรื่องกระดูกและข้ออย่างเงี้ยนะคะผิวผมเล็บผมมีการทำสีผิวทำทำสีแล้วก็ถูกความร้อนค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะเอแนะนำเลยค่ะว่าการการที่ทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยจะทำให้ อ่าเขาเรียกว่าเนื้อเยื่อหรือก็เซลล์ของพวกเนี้ยเขากลับมาแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าอย่างสมมติผมเนี่ยที่มีการไปหนีบไปดัดใด การหลุดร่วงเนี่ยมันจะมีการแตกของเส้นผมใช่ไหมคะการที่เรากินคอลลาเจนเข้าไปทุกๆวันเนี่ย ก็จะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นแต่ถามว่าถ้าเกิดเราหลีกเลี่ยงได้ ในเรื่องการไปใช้เคมีกับเส้นผมอย่างเงี้ย ก็จะดีกว่านะคะ แล้วก็อีกหลายๆอย่างในเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องคอลลาเจนนะคะแล้วก็ คอลลาเจนเนี่ยนอกจากจะมีประโยชน์กับร่างกายแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่ง คนที่ต้องการดูแลสุขภาพ ในเรื่องการลดน้ำหนักนะคะการกินคอลลาเจนเข้าไปเนี่ย ก่อนอาหารเนี่ยเราก็จะทำให้ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะอืมทำให้เราอาจจะมี ความที่ เขาเรียก หิวนะคะ บางทีเรากินพวกคอลลาเจนเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยอ่า มี น้ำหนักที่ไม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 ่เยอะมากขึ้นแต่มันก็ไม่ได้เด่นในเรื่องนั้นนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคอลลาเจนเนี่ยจะไปดูแลเรื่องผิวพรรณผมเล็บกระดูกอ่อนแล้วก็ลดการหยาบกร้านนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่ได้ทานเนี่ยความกร้านความเหี่ยวย่นริ้วรอยแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะก็จะทำให้ มีอาการลีบสำหรับคนที่ มีการลดน้ำหนักแบบเร็วๆนะคะเพราะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องการรับประทานคอลลาเจนเนี่ยก็จะส่งผลในด้านดีมากกว่านะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องการรับประทานคอลลาเจนในแต่ละวันเนี่ยเอก็ขอสนับสนุนนะคะให้ทานให้ทานอย่างน้อยเนี่ยก็คือซองหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครสามารถทานได้เนี่ยคุณสามารถทานได้ในปริมาณที่มากมากมากขึ้นในแต่ละวันได้เลยนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดคนที่มีอาการป่วยแล้วเนี่ยหรือว่าคนที่ออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยการที่เราเสริมคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยมันก็จะดีต่อสุขภาพของกระดูกและข้อนะคะ อันนี้เอก็ขอ แบ่งปันความรู้ในเรื่องของคอลลาเจนนะคะ แต่แต่อย่างหนึ่งที่ที่บอกได้เลยก็คือว่าในส่วนของ antioxidant ที่เสริมเข้าไปไม่ว่าจะเป็นตัวของอ่า สารต้านอนุมูลอิสระที่เอฟพูดไปเมื่อกี้นะคะ แม้กระทั่ง คิว เท็น สารสกัดเปลือกสนเมล็ดองุ่น อ่า ใบแปะก๊วย กลูตาไทโอน รวมถึง อ่า ส่วนผสมของ อ่า มะเขือเทศนะคะ เลมอนสกัด พวกนี้นะคะ ดีมากเลยนะคะ อะเซราเชอรี่ และสิ่งสำคัญเนี่ย ในส่วนผสมของ อ่า คอลลาเจนของเราเนี่ย มีส่วนผสมของอะเซราเชอรี่ ซึ่งตัวคอลลาเจนเนี่ยสามารถทำงานได้ดีในกับวิตามินซีนะคะ ดังนั้นเนี่ยการดูแลสุขภาพเรื่องผิวพรรณเนี่ยก็จะเห็นผลได้ชัด เพราะว่าเรามีส่วนผสมของ antioxidant เนี่ยค่อนข้างหลากหลายและค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใครมีการล้างลำไส้ที่ค่อนข้างดี หลังจากที่เรารับประทานตัวคอลลาเจนเข้าไปแล้วเนี่ย ผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่ง แล้วก็ริ้วรอยเนี่ยก็จะค่อยๆจางลงนะคะ อ่า อย่างถ้าเกิดใครที่ อ่า เคย เคยชม อ่า ประวัติของพี่ทวินนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ อย่างพี่ทวินเนี่ย ที่จากที่เอกเคย อ่า ดูโปรไฟล์ของพี่ทวินมานะคะ ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ทานมาจนถึงทานแล้วเนี่ย พี่เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อันนี้ขอชื่นชมในตัวพี่ทวินที่ อ่า ดูแลสุขภาพดี แล้วก็เขาเรียกว่ามีวินัยในการทานนะคะ ก็ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างเห็นชัดเจน และอีกหลายๆคนนะคะ อ่า ก็น่าจะมีโปรไฟล์ที่เปลี่ยนไปในเรื่องการรับประทานคอลลาเจนนะคะ ก็อันนี้ก็ขอให้ทานต่อไปนะคะ ดูแลสุขภาพก็ทานวันละซอง คอลลาเจนเนี่ย ถ้าเกิดเราทานได้ดีนะคะ ขอแนะนำทานตอนท้องว่างนะคะ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยจะสามารถดูดซึมได้ดีในเวลาท้องว่างนะคะ อย่าไปทานพร้อมมื้ออาหาร เพราะว่ามันจะเห็นไม่ ไม่ ไม่ชัดเจนนะคะ ก็วันนี้ในส่วนของคอลลาเจนเนี่ย เอกก็จะขอมาเสริมเท่านี้นะคะ นิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะเกินเวลาพี่เขา นะคะ และในส่วนของ อ่า กาแฟปี้เป่านะคะ ที่เอดูมา ตัวกาแฟปี้เป่าเนี่ย ก็มีหลายๆตัวนะคะ ที่ อ่า ทำให้เราเนี่ยสดชื่นนะคะ เพราะว่าส่วนผสมของกาแฟเนี่ยดีมากๆนะคะ เพราะว่าใน ในตัวกาแฟเนี่ย ใน ใน ในหลายๆ ในหลายๆอย่างที่ ที่ดูนะคะ ในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ใช้ในการเกี่ยว เกี่ยวกับเรื่อง กระชับกับสัดส่วนเร่งการเผาผลาญเนี่ยนะคะ เราก็ใช้ เราจะใช้พวก L-คาร์นิทีน กับ L-อาร์จินีน เข้ามานะคะ ในส่วนของกาแฟปี้เป่าของเราก็มีส่วนผสมตัวนี้นะคะ ซึ่งแบบโอเคมากๆสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วอีกหลายๆตัวเนี่ย ในส่วนของกาแฟเนี่ย ก็จะมีสารสกัดที่เป็นตัวที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือด การหมุนเวียนของเลือด แล้วก็เกี่ยวกับการดูแลสายตา อันเนี้ยจะเป็นส่วนที่ ดีมากนะคะที่ใส่เข้าใส่ที่เราเนี่ยนำมาเป็นส่วนประกอบของกาแฟนะคะเพราะว่าในแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะไปช่วยช่วยการทำงาน ทำให้เขาเรียกว่าการการดื่มกาแฟแต่ละแก้วของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเพราะว่าในในหนึ่งกาแฟเนี่ยถ้าบางคนเนี่ยทานกาแฟดำเฉยๆแล้วก็ไม่มีอะไรอาจจะทำให้ได้คาเฟอีนแล้วก็ทำให้ร่างกายเกิดการตื่นตัว แต่ในส่วน ส่วนสารเขาเรียกส่วนประกอบอื่นๆที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ย แม้กระทั่งแม้กระทั่งในเรื่องของอ่าสารสกัดจากถั่งเช่าสารสกัดจากโสมแล้วก็พวกใบแปะก๊วยอย่างเงี้ยค่ะพวกเนี้ย มันจะไปเพิ่มการไหลเวียนของเลือดบำรุงสมองนะคะ ทำให้เขาเรียกว่าอ่า ปรับอย่างโสมเนี่ยถ้าเกิดคนที่รับประทานโสมเนี่ยโสมเขาจะดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าถ้าโสมที่มีการสกัดแล้วเนี่ยเขาจะไปปรับสมดุลของร่างกายเราในเรื่องของหยินหยางความร้อนความหนาวเพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาทานโสมเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดโสมที่ไม่มีการสกัดใช่ไหมคะบางทีร่างกายเนี่ยที่ทานโสมเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดอาการร้อนแต่ถ้าเกิดโสมที่มีการสกัดไปแล้วแล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมของ ของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ย อาการเขาเรียกว่าอาการที่เป็นผลข้างเคียงของโสมเนี่ยมันก็จะไม่มีและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวตัวตัวของโสมเนี่ยก็จะไปทำให้ร่างกายเราเนี่ยสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วก็ไปเสริมการทำงานเนี่ยในหลายๆด้านนะคะ รวมถึงระบบการไหลเวียนของเลือด ทำให้ร่างกายสดชื่นอันเนี้ยตัวกาแฟปี้เป่าของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ในหลายๆด้านนะคะรวมถึงสารสกัดจากใบบัวบกอย่างเงี้ยค่ะที่เราใส่เข้ามาเนี่ย สารสกัดจากใบบัวบกนอกจากจะทำให้อ่าดูแลเรื่องสมอง สายตาการฟกช้ำ เวลาเราไปหกล้มแล้วมีการฟกช้ำอย่างเงี้ยค่ะใบบัวบกเนี่ยก็สามารถช่วยได้นะคะอันเนี้ย จากที่ดูในสูตรของอ่ากาแฟปี้เป่าเนี่ยก็สุดยอดเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจาก อ่าจะมีหลายๆตัวเนี่ยที่ดูแลสุขภาพเรื่องการเผาผลาญกระชับกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็จะมีตัวในเรื่องดูแลเรื่องสายตาและมีวิตามินและแร่ธาตุเข้ามาอีกวิตามินและแร่ธาตุในในกาแฟปี้เป่าของเราเนี่ยอย่างวิตามิน บี เนี่ยมันก็จะช่วยไปบำรุงเกี่ยวกับเรื่องปลายประสาทใช่ไหมคะบำรุงเลือดอย่างเงี้ยค่ะการที่เราทาน ทานกาแฟปี้เป่าซึ่งมีสารอาหารเนี่ยค่อนข้างครบนะคะในหลายๆหลายๆอย่าง ก็สามารถทำให้เราเนี่ยดูแลสุขภาพโดยรวมได้นะคะ ได้ดีกว่าที่เรากินกาแฟดำเปล่าๆโดยไม่ใส่น้ำตาลนะคะแต่ถามว่าอ่าเมื่อเราทานสิ่งที่มีประโยชน์เข้าไปเนี่ยร่างกายเราเนี่ยก็สามารถนำสารอาหารที่มีหลากหลายในกาแฟหนึ่งถ้วยเนี่ย ไปใช้ในการดูแลสุขภาพของร่างกายเราได้นะคะก็วันนี้เอก็ขอจบเท่านี้นะคะเกินเวลาเข้ามาเยอะแล้วแล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องอ่าสารอาหารที่มีอยู่ในทั้งคอลลาเจนแล้วก็ในกาแฟปี้เป่านะคะก็จะขอมาอ่าเสริมพี่หมอวานกับพี่ยาย่านะคะอ่า อีก นะคะถ้าวันนี้ <laughs> มีอะไรขาดตกบกพร่องในเรื่องการอ่าให้ความรู้นะคะเอกก็ต้อง <laughs> ขออภัยพี่ๆแล้วก็ผู้บริหารทุกๆท่านนะคะอ่า แล้วก็ ขอให้เราเนี่ยเริ่มมาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะค่อยๆเรียนรู้ในแต่ละตัวเพราะว่าในแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ที่มาดูแลสุขภาพเรานะคะแล้วทำให้เนี่ยร่างกายของเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเรื่องสุขภาพเราก็จะได้สุขภาพที่ดีขึ้นเราก็จะมี อ่า ร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะการมั่นใจเวลาเราไปเจอผู้คนรอบรอบนอกนะคะเราก็สามารถพูดได้เต็มที่ค่ะว่าผลิตผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ดีมีประโยชน์และราคาจับต้องได้ค่ะเอ๊ะขอส่งไมค์ต่อให้คุณเอ็ดดี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่เอ๋ครับ ช่วยกด แปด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  กันเข้ามาเพื่อเป็นการขอบคุณพี่เอ๋ของเราด้วยนะครับสำหรับข้อมูลของคอลลาเจนกับกาแฟปรี้เปร่าเช้านี้นะครับ เยี่ยมยอดมากเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับครับสำหรับสาระดีๆนะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับพี่เอ๋ก็จะมาพบกับเราอีกนะครับ ในหัวข้อต่อไปอ่า